Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.
เฮ้ย ผมมีแค่สิบใบ <laughs> เรา เราไม่ได้ดองอ่ะ อ่ะ ถังค้อนหมดตอนไหน ถังค้อนอีกสองวันครับ ยังมีเวลาครับผม จัดไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องคิดมาก มีสิบใบ น่าไปจุเกอ
一花一。
อยากได้ของมาอัพ เอ้ย มาเปิดจังเลย ทางคอนสกิลไม่เข้า เอ้า โอ้ อะไรทองทองอ่ะ อะไรทองทอง อะไรทองทองน่ะ ยี่สิบใบอ่ะ สองโลอ่ะ สองโลอ่ะครับ สองโลอ่ะครับ <laughs> โอ้ สองโลอ่ะครับ โอ้ อะไรเนี่ย คนลุก โอ้ <laughs> คนลุกเลย
石落深涧十
เอาเลิกไปไหนอ่ะ เลิกไปไหน
超地狱。
ไม่ไม่ไม่ อย่าเลิก อย่าเลิก
石落深涧
ว้าว
上超地狱多一层。
ถังซานอาวุธลับ
愁啊，鬼见愁。
<laughs> ลบเกมทิ้ง เฮ้ย ใจเย็น <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไม <laughs> เอาแล้วคนหายไปด้วยนะเนี่ย อะไรครับเนี่ย <laughs> เอาจริงดิ แล้วเราก็ได้เลยเหรอ อันนี้ก็ใส่ได้เลยเหรอ เนี่ยมันก็ใส่เข้าไปเลยเหรอ อ๋อ อาวุธลับในแขนเสื้อเรายังไม่มี